สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ChaliChannel นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอต้องย้อนเวลาไปหยุดยั้งฆาตกร เพื่อช่วยชีวิตแม่ของเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไง จะสนุกและน่าติดตามขนาดไหน ไปรับชมรับฟังใน Totally Killer ย้อนเวลาหาฆาตกร เมื่อ 35 ปีก่อนมีเด็กสาว 3 คนถูกฆาตกรรม เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปี 1987 มีคนพบศพทิฟฟานี่คลาร์กในโรงรถ เธอถูกแทงในวันเกิดครบรอบ 16 ปี 2 วันต่อมา มาริซาสาววัย 16 ถูกฆาตกรรม เธอถูกแทงเสียชีวิตที่กระท่อมกลางป่า แล้วอีก 2 วันหลังจากนั้นในคืนวันฮาโลวีน เฮเธอร์ เฮอร์นันเดส วัย 16 ปี ถูกแทงในลานจอดรถของสวนสนุก ฆาตกรใส่ชุดดำกับหน้ากากฮาโลวีน และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คริสหารายได้จากคดีฆาตกรรมนี้ โดยการทำช่องพอดแคสต์นำทัวร์พาชมสถานที่เกิดเหตุ เจมมี่กำลังแต่งตัวไปดูคอนเสิร์ต แม่เธอก็เข้ามาบ่น เพราะเธอเปิดเพลงเสียงดัง แม่บอกว่ารู้จักนักร้องที่เธอชื่นชอบ เอ็ดดี้ รอยัล มันมีนิสัยเฮงซวยตั้งแต่อยู่ม.ปลายแล้ว และขอร้องไม่ให้เธอไป เพราะเคยเกิดเหตุฆาตกรรมเมื่อหลายปีก่อน แม่พูดเท่าไหร่ เจมมี่ก็ไม่ฟัง เธอบอกจะไปกับเพื่อนสนิทที่ชื่ออเมเลีย พ่อได้เข้ามาช่วยแม่พูดอีกแรง แต่เธอก็ไม่ฟังอยู่ดี เธออดแซวเรื่องเสื้อของพ่อไม่ได้ พ่อเลยบอกสมัยหนุ่มๆพ่อหุ่นดีแบบนี้แหละ แต่เธอก็ไม่เชื่อ แม่พูดเท่าไหร่เจมี่ก็ไม่ฟัง แม่เลยยอมแพ้ แต่มีข้อแม้ต้องให้พ่อไปรับไปส่ง คริสก็ได้ส่งข้อความมา พ่อสงสัยเลยถามใครส่งมา แต่แม่ก็บอกว่าเป็นกลุ่มแม่ๆเขาเมาส์กัน พ่อขับรถมาส่งเจมี่ ได้ทักทายกับรอเรน แม่ของเอมิเลีย เธอกำลังจะไปทำงานที่โรงงานอุตสาหกรรม แม่ได้แจกขนมเด็กๆในคืนฮาโลวีน มีคนสวมชุดฆาตกรโผล่มา แม่ก็รู้ได้ทันทีเลยว่ามันคือฆาตกรตัวจริง แม่ได้ต่อสู้กับมัน ถึงจะเตรียมรับมือมาดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถจัดการกับฆาตกรได้เลย สุดท้ายแม่ก็โดนมันจัดการ หลังเกิดเหตุ คริสก็รายงานที่หน้าบ้านของเจมี่ ว่าฆาตกรคนเดิมได้กลับมาแล้ว เจมี่ก็ได้แต่นั่งเสียใจกับการจากไปของแม่ ถ้าเธออยู่เหตุการณ์นี้คงไม่เกิด ที่โรงเรียนดักหรือครูใหญ่ได้กล่าวแสดงความเสียใจจากการจากไปของแม่ และให้ครูพละที่ชื่อเรนดี้มาสอนวิธีการป้องกันตัวให้กับเด็กๆในชั้น ซึ่งมันก็ห่วยแตก ใช้การไม่ได้เลย หลังเลิกเรียนนายอำเภอชื่อเคล่าได้มาขอสอบถามกับเจมี่ ตอนเกิดเหตุพ่อของเธออยู่ที่ไหน เพราะมีข้อความแม่เธอติดต่อกับคริส ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้พ่อหึงหวง เธอที่โมโห ก็เลยด่าหล่อนไป แล้วพานไปถึงอดีตนายอำเภอหรือพ่อของเคล่าที่ทำงานไม่ได้เรื่องที่ตามจับฆาตกรไม่ได้ จนได้กลับมาก่อเหตุซ้ำในปัจจุบัน เจมี่ไปงานวิทยาศาสตร์ที่จัดขึ้นในสวนสนุกร้าง เหตุที่จัดขึ้นที่นี่เพราะไม่เสียค่าใช้จ่าย เธอได้เดินชนเดมอนภารโรงของโรงเรียน เขาจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร เจมี่มาหาเอมิเลีย เอมิเลียเลยพูดถึงโครงงานวิทยาศาสตร์ จนรู้สิ่งที่เอมิเลียสร้างขึ้นนั้น มันคือ time machine ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบของลอเรนแม่ของเธอ ที่เคยเกือบทำสำเร็จ แต่ดันยอมแพ้ไปเสียก่อน ส่วนเวลาที่ตั้งไว้นั้นคือวันที่เกิดเหตุฆาตกรรมครั้งแรก ถ้าเครื่องนี้ใช้ได้จริง ก็สามารถกลับแก้ไขอดีตได้ แม่ของเจมี่ก็จะรอดนั่นเอง เจมี่เปิดฟังพอดแคสต์ของคริส พ่อผ่านมาเลยเข้ามาถามอยากกินอะไรไหม เธอจึงขอคุยกับพ่อ เธออยากรู้ว่าแม่เป็นชู้กับคริสหรือเปล่า พอเคล่ามาถามเธอ พ่อเลยบอกว่าไม่มีทาง แต่ที่ติดต่อกัน แค่อยากให้คริสตามหาฆาตกร เนื่องจากเขาเป็นคนเดียวที่ยังตามสืบเรื่องนี้อยู่ เพราะตำรวจเลิกสืบเรื่องนี้ไปนานแล้ว คริสได้มาสัมภาษณ์เจมมี่ เธอก็ถามเขาไปตรงๆว่าเป็นชู้กับแม่เธอหรือเปล่า เขาจึงรีบปฏิเสธ แม่ของเธอติดต่อมาเพื่อให้ฉันช่วยตามหาฆาตกร เจมมี่คุยกับคริส บอกว่านักข่าวที่พ่อชอบคือพ่อของคริสนั่นเอง เขาจึงบอกว่าตัวเองก็โด่งดังไม่แพ้กัน สักพักเขาจึงเปลี่ยนเรื่องมาพูดถึงฆาตกรเคยทิ้งข้อความไว้ในปี 1987 ว่าแม่ของเธอจะเป็นรายต่อไป ทำให้เธอเสียใจที่แม่เก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว ไม่ให้เธอกับพ่อรู้ เจมมี่ไปหาเอมิเลียที่สวนสนุก อยากให้ช่วยตามจับฆาตกร แต่ยังไม่ทันได้คุยอะไรกัน ฆาตกรก็โผล่มา ทั้งคู่หนีกันไปคนละทิศคนละทาง เจมี่ได้หนีคนร้ายเข้าไปอยู่ในตู้รูปสติกเกอร์ ซึ่งมันถูกดัดแปลงเป็น time machine คนร้ายก็เข้ามาเล่นงาน โชคดีที่เครื่องทำงาน เธอเลยหนีรอดมาได้ ตอนนี้เธอย้อนเวลามาปี 1987 เธอเลยรีบไปตามหาแม่ที่โรงเรียน เธอโกหกเจ้าหน้าที่ว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากแคนาดา ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เชื่อเธออย่างง่ายดาย เธอตกใจกับชุดพละของนักเรียนยุคนี้ มันแปลกมากๆ แต่เธอต้องตกใจอีกครั้งเมื่อรู้ว่าสาวแซบนิสัยเสียที่แข่งกับเธอ คือแม่ของเธอ และแม่ของเธอก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับสามสาวที่ถูกฆาตกรรม เจมี่พยายามไม่ให้ทิฟฟานี่เหยื่อรายแรกจัดปาร์ตี้วันเกิด เธอไปแจ้งความว่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น แต่นายอำเภอก็ไม่เชื่อ เจมี่ถูกนายอำเภอไล่ออกมา เธอไปตามหาลอเรน แล้วเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง พร้อมขอร้องให้ช่วยตามหาฆาตกร และซ่อมเครื่อง time machine เพื่อพาเธอกลับบ้าน เจมี่ได้โชว์โทรศัพท์ให้ดู ในยุคนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ลอเรนถึงยอมเชื่อ เจมี่พาลอเรนไปดูเครื่อง time machine เดมอนก็แอบจ้องมองพวกเธอ ลอเรนบอกว่าหากแก้ไขอดีตได้ เธอจะทำให้อนาคตและยังรวมถึงอดีตเปลี่ยนอีกด้วย เจมี่จึงเริ่มปวดหัวแล้วตอนนี้ ตัดมาปัจจุบันพ่อกับคริสทะเลาะกัน เอมิเลียแจ้งว่าเจมี่หายตัวไปอยู่ในปี 1987 ด้วยเครื่อง time machine ที่เธอสร้างขึ้น ทว่าก็ไม่มีใครเชื่อเธอนอกจากคริส เจมี่ได้พาลอเรนไปงานวันเกิดของทิฟฟานี่ ก็เห็นเด็กหนุ่มถูกขวางไม่ให้เข้าไปในงาน เธอได้เข้าไปช่วยจนรู้ เด็กหนุ่มคนนั้นคือดัก ครูใหญ่ ส่วนชายหญิงคู่นั้นคือเรนดี้กับเคล่า ครูพละกับนายอำเภอ ทั้งสามถูกเรนดี้กับเคล่าไล่ออกมา เจมี่กับลอเรนก็แอบปีนเข้าไปทางหลังบ้าน เจมี่ไปเจอพ่อหนุ่มหุ่นล่ำคนหนึ่ง ก่อนเธอจะรู้ว่านั่นคือพ่อของเธอ ทำให้เธอตกใจว่าพ่อเธอนั้นหล่อจริงๆ ซึ่งตอนนี้พ่อของเธอคบกับทิฟฟานี่อยู่ เจมี่พยายามไปตีซี้กับทุกคน คริสได้เข้ามาถ่ายรูปพวกเธอ พ่อจึงได้ไล่คริสออกไป ทิฟฟานี่ให้เรนดี้พาเจมี่ออกไปจากงาน ดักต่อว่าเธอ เขาเป็นคนที่ช่วยพวกเธอเข้าไปในงานได้ แต่ดันทิ้งเขาไว้ให้อยู่ข้างนอก เจมี่เข้าไปบอกเคล่าในอนาคตเธอจะเป็นอย่างไร เคล่าเธอก็งงๆ แล้วอาศัยจังหวะนี้หนีเข้าไปในงาน เจมี่ออกตามหาทิฟฟานี่ จนพบว่าทิฟฟานี่ทะเลาะกับพ่ออยู่ เพราะดันนอกใจไปจูบกับเอ็ดดี้นักร้องที่เธอชอบ ทิฟฟานี่ไปคุยกับเจมี่ เจมี่ก็บอกว่าเอ็ดดี้ดังมากในประเทศของเธอ เธอจึงรีบไปตามหาเอ็ดดี้ เจมี่ที่คลาดกับทิฟฟานี่เลยไปหาแม่กับแก๊งให้ช่วยตามหาเธอ แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เธอเลยไปตามหาคนเดียว จำได้ว่าจุดที่เกิดเหตุคือโรงรถ แต่ไปหาก็ไม่เจอ ทิฟฟานี่ได้อยู่กับเอ็ดดี้ในห้องนอนของพ่อแม่ เมื่อทิฟฟานี่ออกจากห้องน้ำก็ไม่เจอเอ็ดดี้ ฆาตกรก็ได้โอกาสออกมาจัดการกับเธอ เจมี่พังประตูเข้าไป ก็พบว่าทิฟฟานี่เสียชีวิตไปแล้ว แม่กับเพื่อนๆตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายอำเภอมาที่จุดเกิดเหตุ เขาได้สงสัยเจมี่ แม่เลยช่วยพูดว่าเธอไม่ใช่ผู้ร้าย เพราะเจมี่พยายามเตือนทุกคนแล้ว เจมี่ตามไปคุยกับแม่ แม่ก็สงสัยเจมี่รู้ได้ยังไง เธอเลยอ้างว่ามีพลังพิเศษมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า และบอกว่าทุกคนในกลุ่มกำลังถูกจ้องเล่นงานรวมถึงแม่ด้วย ทำให้แม่เครียดมาก แม่ได้ชวนเจมี่กับลอเรนไปดูหนังที่บ้าน แม่ถาม อนาคตหุ่นยนต์จะทำลายล้างโลกจริงหรือเปล่า เธอเลยบอกว่าไม่ใช่หุ่นยนต์แต่เป็น Titalk พร้อมทำนายรายต่อไปที่จะถูกจัดการคือมาริซาจากนั้นก็สอบถามแม่มีศัตรูบ้างไหม แม่ก็ร่ายยาวจนเธอปวดหัว แม่บอกจะลองเดทกับเรนดี้ ถ้าหมอนั่นเป็นฆาตกรจะได้ละเว้นแม่ เธอก็รีบห้ามและเสนอให้เดทกับพ่อแทน แม่ก็ดีใจเพราะแอบชอบพ่อมาตั้งนานแล้ว แต่เธอก็ห้ามอีก เพราะทั้งคู่จะคบกันหลังเรียนจบมหาวิทยาลัย ทำให้แม่เซ็งมาก ตัดมาปัจจุบัน เอมิเลียกำลังซ่อมเครื่อง time machine คริสก็นำข่าวมาให้ดู เพราะไม่เข้าใจ เขาจำจุดเกิดเหตุฆาตกรรมรายแรกผิดไปได้อย่างไร เอมิเลียเลยอธิบายถึงเรื่องการเดินทางข้ามเวลา อีกอย่างหนึ่งได้พบข้อความที่ทิ้งไว้ไม่ใช่ฝีมือของฆาตกร ทั้งคู่เปิดดูรูปถ่าย ก็เจอว่าเจมี่อยู่ในรูปที่คริสเคยถ่ายไว้ในงานปาร์ตี้ในวันที่เกิดเหตุ ก็มั่นใจว่านี่เป็นข้อความของเจมี่ ต้องการบอกให้เอมิเลียเพิ่มโลหะนำไฟฟ้าเข้าไปเพื่อให้เครื่อง time machine ทำงาน เจมี่บ่นให้ลอเรนฟังในระหว่างเดินอยู่ในโรงเรียนว่าตำรวจเสียเวลาเปล่า เพราะเอ็ดดี้ไม่ใช่ฆาตกรแน่ๆ คริสยืนมองพ่อรายงานข่าวด้วยความชื่นชม เจมี่เห็นพ่อกับแม่คุยกันเหมือนทั้งคู่จะรักกันก่อนเวลา เธอก็เกิดกลัวว่าตัวเองจะหายไป ลอเรนให้กำลังใจ เธอจะไม่หายไปไหน แค่กลับไปปัจจุบัน จะไม่มีบ้านอยู่ หรือไม่ถ้ากลับไปได้ก็อยู่ที่นี่แหละ นั่นจึงทำให้เธอรู้สึกกังวลเข้าไปใหญ่ เจมี่เข้าไปคุยกับแก๊งของแม่ ก็ได้รู้เรื่องเด็กอ้วนที่ชื่อคริสที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเมื่อก่อน เพราะเขาเมาแล้วขับ ทุกคนก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เจมี่เธอพยายามโน้มน้าวแม่และเพื่อนๆให้คืนนี้ไปเที่ยวในเมือง เพื่อไม่ให้มีเหยื่อรายต่อไป ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย ครูเข้ามาก็ไล่เธอให้ไปนั่งกับเดมอน จนเธอเห็นเขาเขียนอะไรบางอย่างลงในสมุด เหมือนกับฆาตกรไม่มีผิด แม่กับเพื่อนขับรถมารับเจมี่ เธอก็ถามถึงเดมอน จนรู้ว่าเขาเป็นคนชอบใช้กำลัง แถมเป็นพี่ชายของทริส ซึ่งดูเข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัย เธอจึงไม่เข้าใจทำไมไม่มีใครสงสัยเขา กระทั่งรู้ เพราะว่าเขาดูทึ่มๆมาก เมื่อเจมี่ตื่น ก็พบว่าเธอไม่ได้พาเขาเข้าเมือง แต่มายังกระท่อมที่เกิดเหตุ เธอต่อว่าทุกคน แต่ก็ไม่มีใครสนใจเธอ เธอเห็นพ่อกับเรนดี้และเคล่าขับรถตามมาด้วย ก็ปวดหัวเข้าไปใหญ่ เจมี่พยายามเตือนว่าจะเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น แต่ก็ไม่มีใครสนใจ แถมยังพากันไปแช่น้ำกลางแจ้ง เธอเลยต้องออกมาเฝ้า แล้วก็ได้รู้ที่ทุกคนเมา ก็เพราะเคล่าใส่เนื้อลงไปในบราวนี่ เธอไม่เป็นไรเนื่องจากของยุคนี้มันไม่แรงพอสำหรับเธอ เจมี่หลอกให้ทุกคนเข้าบ้านด้วยการชวนกินพิซซ่า เรนดี้ก็แกล้งไม่ให้เธอเข้าบ้าน พอไม่เห็นพิซซ่าอย่างที่เธอบอก ทุกคนก็แยกย้ายกันไปหา เจมี่หาทางเข้าบ้าน ก็พบหน้าต่างบานหนึ่งเปิดอยู่ ทั้งที่เธอล็อกไว้ดีแล้ว เลยตะโกนบอกเคล่าว่าฆาตกรอยู่ในบ้าน แต่เคล่าก็ไม่สนใจ พ่อกับแม่ก็จู๋จีกัน แม่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ เจมี่บอกจะมีฆาตกรรมเกิดขึ้น แลนดี้เดินมาปิดหน้าต่าง เจมี่ก็เข้าบ้านไม่ได้ ที่สำคัญฆาตกรก็มาอยู่ในห้องของเฮเธอร์แล้ว เจมี่ปีนไปหาพ่อแม่ที่อยู่อีกห้อง ซึ่งพ่อแม่ก็รู้ฆาตกรกำลังจะไปจัดการเฮเธอร์ ทั้งที่จริงควรจะเป็นมาริซา เจมี่พ่อและแม่เข้าไปช่วยสู้กับฆาตกร แต่ก็ไม่สำเร็จ พวกเขาไม่สามารถช่วยชีวิตของเฮเธอร์ไว้ได้ และฆาตกรก็ได้หนีไปอีกด้วย ที่สถานีตำรวจ เจมี่ได้นำเลือดของฆาตกรไปมอบให้นายอำเภอ เพื่อให้ช่วยตรวจหา DNA แต่นายอำเภอไม่เข้าใจ เลยทิ้งหลักฐานไป เนื่องจากในอดีตนั้นยังไม่มีการตรวจ DNA ส่วนเคล่าก็ทะเลาะกับพ่อ เพราะพ่อคิดว่าเคล่าน่าสงสัย เนื่องจากไม่เห็นอยู่ในเหตุการณ์ เคล่าบอกว่าเธอซ่อนตัวอยู่ ลอเรนก็นำ time machine ต้นแบบมาให้เจมี่ดู เห็นโทรศัพท์ของเจมี่มีสัญญาณตอนที่รายงานข่าว ลอเรนจึงวางแผนขโมยสัญญาณทีวีมาใช้ ในตอนนี้จะส่งเจมี่กลับบ้าน ติดแค่เวลาเหลือไม่มาก เพราะแบตใกล้หมดแล้ว ดังนั้นจึงตกลงจะไปเจอกันที่สวนสนุกคืนนี้ และส่งเธอกลับบ้าน ส่วนเจมี่ก็ต้องรีบตามจับฆาตกรให้ได้ เจมี่เห็นพ่อแม่กุ๊กกิ๊กกัน ก็เลยรีบเข้าไปห้าม พอเห็นเดมอนขับรถผ่านมา เธอที่คิดว่าเขาน่าสงสัย ก็แอบเข้าไปค้นรถ เจอแต่รถจักรยานและวิดีโอเกม ทว่าเดมอนก็มาเจอเขาพอดี เธอที่ตกใจเลยถีบเขาอย่างแรง เจมี่ได้คุยกับเดมอนก็ได้รู้ว่าเขาคิดว่าเธอจะมาขโมยวิดีโอเกมสุดที่รักไป ส่วนเขาที่ไปจอดรถที่หน้าบ้านของทิฟฟานี่ก็แค่อยากร่วมปาร์ตี้แต่ไม่กล้าเข้าไป ทันใดนั้นดักก็โผล่มา ซึ่งตอนนี้เขาทำหน้าที่เป็นสารวัตรนักเรียน ก็เลยบ่นทั้งคู่ห้ามออกข้างนอกในเวลาเรียน และพอเห็นเดมอนท่าทางตกใจ ดักก็ปลอบอยู่กับตัวเองจะปลอดภัยเพราะเรียนคาราเต้มา ที่สวนสนุกเจมี่รู้ว่าเครื่อง time machine คืออุปกรณ์เล็กๆที่ลอเรนสร้าง ต้องหาเครื่องปั่นไฟส่งพลังงานเข้าเครื่อง เธอจึงเสนอให้ไปใช้เครื่อง quantum drop แทน โดยหลอกกับคนคุมเครื่องเล่นว่าเครื่องชำรุดเทศบาลส่งเธอมาซ่อม เจมี่ให้ลอเรนอยู่ติดตั้งอุปกรณ์ เธอก็ไปหาแม่กับเพื่อนๆ โดยวางแผนให้มาริซ่าเป็นเหยื่อล่อฆาตกร ทุกคนที่เห็นด้วยเลยทำตามแผนของเธอ เจมี่เตือนให้แม่ระวังตัว เดินไปเจอเคล่าเข้าโดยบังเอิญ ซึ่งเคล่าก็ไม่พอใจที่พ่อที่ไปพูดทำให้เพื่อนทั้งโรงเรียนสงสัยเธอ คริสสังเกตฆาตกร เดินตามมาริซ่า ตัดมาปัจจุบันเมื่อคริสจำเหตุการณ์นี้ได้เลยบอกให้เอมิเลียรู้ และให้รีบไปช่วยเจมี่ เอมิเลียก็ได้ซ่อม time machine สำเร็จพอดี เลยวานให้คริสไปนำโลหะนำไฟฟ้ามา มาริซ่าล่อฆาตกรเข้าไปในบ้านผีสิงได้สำเร็จ เจมี่ เรนดี้ พ่อและแม่ ทุกคนพยายามช่วยกันจัดการมัน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ โชคดีที่ได้เคล่าเข้ามาช่วย สุดท้ายก็สามารถจัดการกับฆาตกรได้สำเร็จ เจมี่เปิดหน้ากากออก ก็รู้ว่าฆาตกรคือดักครูใหญ่ของเธอ เธอเห็นสร้อยคอที่มีรูปคู่ของเขากับทริก ได้รู้ความจริงอีกว่าดักเป็นแฟนของทริก เป็นเพราะแค้นที่ตอนนั้นทริกถูกแก๊งคุณแม่มอมเหล้าเพื่อจะหลอกถามข่าวลือ ว่าเธอได้มีอะไรกับโค้ชแซนจริงหรือเปล่า แล้วก็ปล่อยทริกขับรถกลับบ้านไป เจมี่ก็โกรธแม่ที่ทำนิสัยแย่แบบนี้ทำให้คนอื่นเมาจนเกิดอุบัติเหตุ ก่อนจะได้รู้ว่าแม่ไม่เกี่ยวเลย เพราะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เนื่องจากตอนนั้นทะเลาะกับทิฟฟานี่อยู่ อีกอย่างถ้าแม่รู้คงห้ามไม่ให้ทำ ลอเรนได้ตามเจมี่ให้รีบเข้าไปในเครื่อง time machine เพราะพร้อมแล้วแต่เธอก็ยังทะเลาะกับแม่อยู่ ถ้าแม่ไม่เกี่ยว ดักจะทิ้งข้อความไว้ทำไม จู่ๆฆาตกรอีกคนก็เข้ามาจัดการกับมาริซ่าทำให้ทุกคนตกใจมาก เคล่าตามไปจัดการฆาตกร เจมี่ก็ได้แต่เดาว่านี่อาจเป็นดักในวัยผู้ใหญ่ เพราะเธอเคยทำหน้ากากของมันเป็นรอย แต่ลอเรนก็เถียง มันเป็นไปไม่ได้เพราะดักตอนนี้เสียชีวิตแล้ว ตัดมาปัจจุบันลอเรนกลับมาถึงบ้านก็พบว่าเอมิเลียถูกทำร้าย เคล่าเมื่อยิงกระสุนจนหมดก็บอกเพื่อนๆให้วิ่งหนี ทุกคนเลยแยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง โดยที่ฆาตกรได้จ้องจะเล่นงานเจมี่เป็นพิเศษ ฆาตกรวิ่งตามเจมี่ที่ผ่านนักข่าว มันก็เข้าไปสังหารเขากลางรายงานสด ลอเรนเปิดเครื่อง time machine ฆาตกรก็ตามมา เจมี่เลยให้ลอเรนหนีออกไป จังหวะนี้มันจะเข้ามาเล่นงานเธอ แม่ก็โผล่มาช่วยเจมี่ที่เห็นมันจะจัดการแม่ เลยเข้าไปต่อสู้กับมัน เมื่อทั้งหมดถูกแรงเหวี่ยงจนไปติดผนัง เจมี่เห็นฆาตกรจะเข้าไปจัดการแม่ เธอก็พยายามลุกขึ้นไปกดปุ่มเปิดประตูจนแม่หลุดออกไปจากเครื่องได้ ส่วนเธอก็ได้รู้ว่าฆาตกรคนนี้ก็คือคริส คริสได้อธิบายให้เจมี่ฟัง แม้มันไม่เคยรู้ฆาตกรตัวจริงคือดัก แต่พอหลังจากดักวางมือ มันที่สูญเสียลูกค้าไป เพราะคนเริ่มไม่ให้ความสนใจในคดีนี้แล้ว จึงสร้างคดีต่อ โดยไปจัดการแม่ แสร้งทำเป็นเขียนข้อความให้ดูว่าฆาตกรได้กลับมาอีกครั้ง ที่มันจัดการกับนักข่าว เพราะเกลียดพ่อของตัวเองที่ไม่เคยสนใจ แถมยังดังกว่ามันอีก หลังเจมี่รู้ความจริง คริสพยายามจะกำจัดเธอ ทั้งสองคนสู้กัน จนในที่สุดเจมี่ก็จัดการมันได้สำเร็จ แล้วเธอก็มาโผล่อย่างปัจจุบัน เจมี่เธอรีบวิ่งกลับไปที่บ้าน เพื่อดูว่าแม่นั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ พอเธอรู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ เธอก็โล่งใจ เพราะเธอได้กลับไปแก้ไขอดีตได้สำเร็จแล้ว ลอเรนกับเอมิเลียที่ถูกเชิญมารับประทานอาหาร ก็เข้ามาพอดี ลอเรนดีใจมากเมื่อเห็นเจมี่อีกครั้ง ลอเรนได้ส่งสมุดที่จดไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังเจมี่กลับไปเปลี่ยนอดีต เธอมีพี่ชายชื่อเจมี่ ส่วนเธอถูกเปลี่ยนชื่อเป็นโคเรก นอกจากนี้ ลอเรนก็ไม่ได้เป็นพนักงานธรรมดา แต่เป็นถึงวิศวกรชีวภาพ ส่วนเรนดี้ก็ไม่ใช่ครูพละอีกต่อไป แต่เป็นครูใหญ่ ในขณะที่เคร่ายังเป็นนายอำเภอเหมือนเดิม แต่ทุกคนที่นี่ก็มีความสุขกันสุดๆ เดมอนจากเดิมที่เคยเป็นภารโรงก็ได้กลายเป็นเจ้าของอาณาจักรเกมชื่อดัง และก่อตั้งองค์กรต่อต้านการบูลลี่ เพื่อเป็นเกียรติให้กับน้องสาว และสุดท้ายเอ็ดดี้นักร้อง หลังได้เจอเหตุการณ์ที่สะเทือนใจทั้งหมด เลยตัดสินใจออกบวชไปอยู่วัดที่ประเทศอินเดีย และหนังก็ตัดจบลง ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับหนังเรื่อง Totally Killer แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ หรืออยากให้สปอยเรื่องอะไรแนะนำได้ค่ะ แล้วกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.